ทุกคนครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา มีคอนเทนต์ใหม่นะครับลงไปดูที่คลองท่าเรือที่ตำบลท่าเรืออำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไม่ไกลจากในเมืองสักเท่าไหร่ที่นี่ มีสายคลองท่าเรือเป็นคลองหลักที่นี่นะครับ ซึ่งที่นี่ชาวบ้านเขาก็ใช้วิธีการทำหากิน แบบวิถีชาวบ้านฮะเขามีการยกยอที่คลอง มีกุ้งแม่น้ำมีปลาชะโด แล้วบรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันครับ
แม่ช่างมาได้เวลาพอดีแล้วครับดูพ่อหนุ่มคนนั้นสิ สาวคันยอขึ้นมาจาก ลำคลองเลยครับ
โอ้เนี่ยกุ้ง มีตัวใหญ่ด้วย
แล้วนี่แหละครับ
คือมันเยอะไปยังไงกุ้ง
สิ่งที่ติดมากับยอก็มีกุ้งแม่น้ำมีปลาชะโด
โอ้
มีปลาแขยง แล้วบางวันก็มีปลากระพงด้วยนะครับน้องก็บอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
มีเยอะไปนี้เลย ถึงกันหลูอะไรลูกเนี่ยอ๋อน่ะกุ้ง
หนุ่มน้อยคนนี้แหละครับเขาชื่อว่าน้องปิ่นนะครับเป็นเจ้าของยอที่นี่ครับ
โอมคังลิงปะเนี่ยนะ
มันจะมีก้อนในก้อนไม้
เอาเลยซึ่งกุ้งมันอยู่
ก้อนไม้
ในข้อเนี่ยนะ
มันจะ นอนเอฟก้นครับ กุ้งมันจะนอนเอฟก้นหรือว่าตบตบตบตามก้นนะแต่เจอตัวกับ
แล้วก็ เลย
เจอตัวกับคุบติด แล้วก็
แล้วแต่นะ
ตาเตะ
ถ้าว่ามือดีก็ <laughs> ครบติด
แต่มือเนี่ยดีก็ติดโตกับปอน
<laughs> ตัวใหญ่ตอนนี้นะขอมือ
ขอมือ ก็ตากุ้งแม่น้ำตัวไปตัวนี้
ซึ่ง
น้องก็บอกว่ากุ้งที่ติดยอมาวันนี้เนี่ยแค่ตัวย่อมย่อมฮะถ้าวันดี ยกยอขึ้นมาเนี่ยได้ตัวขนาดเท่าข้อมือเลยทีเดียวนะครับกุ้งแม่น้ำที่คลองท่าเรือเนี่ยครับจริงๆนะเนี่ย
นี่มีหมาเหมือนกันนี่ย่อไม่เลยครับย่อแบบนี้
แต่นี่มีดอกเบียร์เป็นนี่มีดอกนี้หนึ่งดอกซึ่งกับตรงนั้นสอง หนึ่งดอก ก็ติด แล้วก็เขาน่าจะไม่จ่ายเนี่ย ก็จะเป็นหยอกกัน
โยกันโยเล็กๆใช่ไหมเห็นปลาโน้นเนี่ยเดียว
หยอกกัน หยอกกันหยอกใช่เหมือนกันเลยครับ
แต่ชายยกชายตีนนะเห็นแกก็ชายตีนที่
หยอกตัวใช้อ้างเชือก
ไอ้นี่ต้องใช้เครื่องทุนแรงเนาะ เครื่องป้องกันแล้วก็เครื่อง
เครื่องจักร
ถึงกับโบปลาสู้เม็ด
แล้วป่าแม่เปลี่ยนข้างล่างนี่ มาเมื่อตอนหลอกโครงนะ
เลย
เมื่อก่อนไม่มีไอ้ไม้สะเม็ดนะไม่มีไม้
กำลังนี้นะ ไอ้ไม้โปเนี่ยนะ ดูข้างในเดี๋ยวมีไม้สเม็ดอยู่สเม็ดข้าว
เม็ดไม้เม็ด
มันนี่เนี่ยไม้สเม็ดขาว
นั่นแหละเมื่อก่อนมันจะไม่มี
อ๋อนี่มากับล็อกคลองเหรอ
มันมีตอนล็อกโครงครั้งเดียว
เนี่ยทุกคนวันนี้เรามาเดินที่ ริมคลองท่าเรือเนี่ยนะครับ บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงบรรยากาศหรอกแต่ว่าวิถีชีวิตการทำหากินคนที่อยู่ริมคลองเนี่ยเขาก็เนี่ยอยู่กับน้ำ ที่นี่ตะกี้ได้คุยกับน้องเขาชื่อน้องตินเนี่ยเขาบอกเรื่องของ ปลา ในคลองท่าเรือเนี่ยมีเยอะ นะครับเพราะว่าคลองท่าเรือเนี่ยไป จรดที่คลองปากนครที่สะพานตัวที ที่อำเภอเมืองที่ปากนครนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละแต่ว่าตรงข้างบนเนี่ยอันนี้คือเป็นคลองสาขาข้างบนนะครับแล้วก็มีปลา ที่เขาทำหมากินในปลาในนี้เยอะเหมือนกันนะจะเป็นกุ้งแม่น้ำจะเป็นปลาหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับ เหมือนที่เห็นนะฮะ ในคลองนี้ มีคลองสาขาอื่นกันใช่ไหม
นี่มันจะ มันก็แยกไปแล้วจ้าข้าขึ้นจ้าข้าแยกแต่ว่ามันลักๆแล้วมันจะขึ้น
อ๋อ
ลักเหลี่ยมมันจะขึ้นมาตรงนั้นไอ้นี่เดี๋ยวหัวจุดนั้น
หัวจุด
หัวจุดจากเก่ามันจะตรงขึ้นมา
ผ่านหัวจุดก็คือคลองนี้เหรอ
บางเตย กับหัวจุดก่อนนี้หัวจุดมาหัวจุดนึงมาบางเตยมาบางเตยได้นึงกาทัดมาท่าเรือท่าเรือทัดนึงกับฝั่งซิ่งฝั่งซิ่งทัดนึงกับจบถึงอย่างนี้
ไอ้คลองแก ไอ้ที่เขาว่าโครงการใช่ไหม เอาละทุกคนครับคลิปนี้เนี่ยเรา ได้มาเห็นบริบทเห็นบรรยากาศของคนที่ อยู่ริมคลองท่าเรือตำบลท่าเรือ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆเมืองตรงนี้เองนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราอาจจะพาไปดูอีกหนึ่งพื้นที่อีกหนึ่งบริบทนะครับ คนดูฮะหนุ่มตินพามาคลองที่ไม่ธรรมดาครับขากลับในนู่นฮะ เขาบอกว่าไม้ฟืนเนี่ยเอาไปทอดลาต่อ ไม้ฟืนลอยน้ำมา